พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่าครับวันนี้เรามาเจ้าเก่าเจ้าหนึ่งที่เขาย้ายมาถนนบรรทัดทองเนี่ยนะประมาณเนี้ยห้าปีแล้วนะฮะเส้นเนี้ยเดี๋ยวนี้เป็นเส้นแห่งความอร่อยนะคุณผู้ชมร้านรวงเยอะมากแต่วันนี้ผมมาร้านนี้ ตั้งซุ่ยเฮง
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลานเพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
ร่วมสนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวน ดื่มอร่อย แก้กระหายได้ประโยชน์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวน้องน้องหมวย
น้องเหมียว
น้องเหมียว แต่มีหลายคนเรียกหมวยไหม
ใช่
<laughs> เหมือนอาหมวยเจ้าของร้าน
เคย ใช่
ย้ายมานี่กี่ปีแล้วครับ
เข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ
ปีที่ห้าคุณผู้ชม เดินเข้ามาเนี่ยโอ้โหกลิ่นหอมเลยหอมกลิ่นพะโล้เป็ดเปิดเต็มไปหมดเลยเพราะว่าเราขาย
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ป้ายข้างหลังคุณผู้ชมมิชลิน
สองพันสิบแปด
สิบแปดนะสิบแปดสิบเก้า
สิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
อืม
แล้วก็ยี่สิบสองล่าสุด
ได้ต่อเนื่องเลย
ใช่ค่ะ ห้าปีซ้อน
โอ้แล้วเวลาเขามาชิมเรารู้ไหมใครมาชิม
ไม่รู้ว่าพี่
ไม่รู้อาจจะมีพี่อยู่ในนั้นก็ได้
ใช่ เออ ไม่แน่เนาะ
<laughs> ร้านนี้เก่าแก่มากคุณผู้ชมประวัตินะฮะเรื่องราวนี้ต้องให้น้องเหมียวเขาเล่าจริงๆเริ่มจากคุณพ่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณพ่อเป็นคนเริ่มก่อตั้งร้านนี้ขึ้นมา
อ่าคุณพ่อมีอาชีพ
เมื่อก่อนเป็นกุ๊กใหญ่ อูฟูเหล่ากับแกลเล็กซี่ คนสมัยก่อนน่าจะรู้จักประมาณ
โอ้โห
สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว
พ่อเนี่ยพ่อผมเนี่ยนะเวลาจะกินอาหารจีนต้องไปอูฟูเหลา
ใช่
แล้วคนที่จะเที่ยวกลางคืนนะพวกรุ่นนั้นน่ะ
ไปแกลเล็กซี่
แล้วอยู่ดีๆมันจับพลัดจับผลูมาเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดได้ไง
ก็มีครอบครัว เริ่มมีลูก
อ่า
คนที่หนึ่ง คนที่สอง
อ่า
คนที่สาม ค่าใช้จ่ายเริ่มเยอะขึ้นเงินเดือนเริ่มไม่พอ
อ่า อ๋อ
ก็ต้องออกมาขยับขยายไง เพราะลูกเต้าเริ่มเยอะ สมัยก่อนมีแต่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาก็ต้องหาอะไรไม่มี
อืม แล้วมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดเหรอ อ๋อ
ก็ต้องหาอะไรที่มันแบบคนอื่นไม่ขาย
อ่า
ก็ลอง ลองผิดลองถูกจับไปจับมา
อ๋อ
จนมาเป็นตั้งซุ่ยเฮงโภชนาทุกวันนี้
ก็ไปเลยเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนาะแล้วสูตรคิดเองเลยไหม
ใช่
อาป้าคิดเองเลย
จริงๆแล้วก็คิดเองนะคะ แต่เท่าที่หนูรู้ว่ามันก็เหมือนสูตรปรุงน้ำพะโล้ทั่วๆไป
อ่า
แต่มันอาจจะมีแบบอะไรนิดหน่อยที่มาใส่แล้วให้มันแตกต่างจากร้านอื่น
อ่า
ซึ่งอันนี้เป็นเคล็ดลับไงบอกไม่ได้
บอกไม่ได้หรอกคุณผู้ชมของแต่ละร้านก็จะมีความเคล็ดลับของแต่ละร้านทีนี้ถามนิดนึงที่เราได้มิชลินห้าปีซ้อนเนี่ยนะมันต้องมีอะไรดีดิเราไม่เหมือนคนอื่นยังไง
หนูว่านะหนึ่งรสชาติ
อ่า
ไม่เค็ม ไม่หวาน
อ่า อ่า
ไม่จืด ออกจีนๆสองบรรยากาศ
อืม
บรรยากาศร้านเนี่ย ถ้าใครที่เคยอยู่ที่ไปเจอที่สะพานเหลือง แล้วย้ายมาสเตเดียม
อืม
บรรยากาศหนูยังเหมือนเดิม
อืม
ป้ายเหมือนเดิม ตู้เหมือนเดิม คือพี่ไม่เคยมาสักสิบปี
อืม
ยี่สิบปี พี่กลับมาพี่ยังได้บรรยากาศเก่าๆ
ทีนี้เมนูที่ร้านล่ะเด็ดๆมีอะไรบ้าง
ไส้แก้ว
ไส้แก้วอันนี้ดังมากเลยใช่ไหม
ใช่
ดังมากเลยนะดังมาก
ส่วนใหญ่มาต้องกินไส้แก้วแล้วก็หม้อดินอบขาปีก
อ่า อ๋อ
ขาปีกอบหม้อดิน
คือ basic ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดแหละ
อือฮึแล้วก็อันเนี้ยจะเป็น option เสริม แต่ว่าส่วนใหญ่พวกเนี้ยจะเป็นแบบเหมือน
อ่า
signature ของร้าน
อ๋อ
อย่างตัวก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบะหมี่เป๊าะที่เด็กรุ่นใหม่จะไม่รู้จัก
อ่า
จะเป็นเด็กพวกรุ่นเก่า
อืม
ที่จะรู้จักคำว่าบะหมี่เป๊าะคืออะไร
ใช่เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีมีหงมีห่านแต่นี้มันจะมีเด็กหานแล้วใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้มีขาห่าน เพราะว่าช่วงโควิดอะค่ะ
อ่า
เราต้อง drop ห่านไว้
อ่า
เราก็เลยต้องขอหยุดไว้ก่อน ขอเป็นช่วงนี้เป็นเป็ดล้วน
เป็ดล้วนๆนะคุณผู้ชมก็แวะมากินนะก๋วยเตี๋ยวเริ่มต้นชามเท่าไหร่
ๆห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทนะฮะแล้วถ้าเกิดเป็นหม้อดิน
อ่าฮะ หม้อดินเริ่มต้นที่สองร้อย
สองร้อยแล้วถ้าเกิดจะกินขาห่าน
สามร้อยหกสิบ
เราจะบอกเขายังไงว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดเราเนี่ยมันเป็นยังไงรสชาติดียังไง
แล้วแต่ดีกว่า ลองชิมดู
อ่า
ถ้าถูกปากก็อุดหนุนกันต่อ
เดี๋ยวบอกพิกัดให้เดี๋ยวขอชิมก่อนวันนี้เอา อ่ะจัดมาแล้วกัน
เดี๋ยวหนูจัดให้
ต้องมีไส้กลมไส้แก้วด้วยนะโอเคขอบคุณน้องเหมียวมากขอบคุณครับ
โอเคได้ ขอบคุณค่ะ เชิญนั่งก่อนเลยค่ะ
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า ประเทศไทยเราร้านมีหลากหลาย เมนูก็มีมากมาย ภาษาคุยได้ ราคาก็โดน
เปิดด้วยไส้แก้วเลยนะคุณผู้ชมนี่ไม่ใช่เส้นใหญ่นะนี่เป็นไส้เป็ดไส้แก้วนี่ของดังร้านนี้เลย อืม อืม อร่อยทุกปั๊บน้ำพะโล้ร้านนี้ รสชาติไม่แรงดีนะ หอมซดเล่นได้เลยเจ้าของร้านก็แนะนำนะน้องเหมียวบอกเวลามาสั่งไส้ต่างหากดีกว่าแล้วถ้าเกิดจะสั่งหม้อดินเนี่ยก็สั่งเป็นพวก ปีกขาอะไรก็ว่ากันไปนะอย่าปนกับไส้เพราะว่าไส้มันจะคลายน้ำออกมานะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ากินกับพริกน้ำส้มคงจะยิ่งอร่อยมาก เพราะน้ำพะโล้ก็เข้มข้นดีนะ อืม โดนเลย อันนี้ต้องสั่งมาดูเป็ดบ้างดีกว่าสั่งแล้วเขาค่อยแล่นะเขาบอกเขาจะไม่แล่ไว้ก่อน นี่แบบนี้โอ้โหดูเป็ด แล่มาน่ากินมาก อืม นุ่มอร่อยหอม เป็ดเนื้อนุ่มมากเคี้ยวไปไม่ติดฟันเลยอันนี้จะลองบะหมี่เปาะบะหมี่เปาะร้านนี้เส้นใหญ่กว่าที่อื่นนะผมดูแล้วเมื่อกี้แอบถามน้องเหมียวก็บอกว่ามันเป็นตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้วอ่ะเขาใช้โรงงานนี้ผลิตเขาใช้มาตลอด อันนี้ก็ไม่ได้อวยนะเป็นเนื้อเป็ดที่นุ่มมากที่ได้มาทานแล้วก็รสชาติน้ำพะโล้นี่กลมกล่อมพอดีมากเลย อีกตัวหนึ่งก็บอกว่าเป็น signature คือลิ้นเป็ดอันนี้ signature ร้านเขาคือปากเป็ดนะแล้วจะมีลิ้นเป็ดตรงนี้เวลาทานเขาบอกให้กัดตรงนี้พอดีเลยแล้วมันจะหลุดออกพอดีเลยนะฮะเนี่ยแบบนี้เลยแต่ว่าผมว่าขอใส่พริกน้ำส้มนิดนึง นิดเดียว อืม อร่อย นุ่ม หลุดออกมากรึบกรึบเป็ดพะโล้เนี่ยร้านนี้ไม่ควรพลาดเลยถ้าไม่ดีเนี่ยเขาจะได้มิชลินได้ยังไงเนาะ ตั้งห้าปีซ้อนเนี่ย ในหม้อดินนะฮะอันนี้เป็นปีกนะ โดนโดน ปีกข้อขา สุดยอดเลยอ่ะ ปิดท้ายด้วยฟักเขียวหน่อยของหยวนฮะ น้ำฟักเขียวไต้หวันแก้ร้อนใน หาซื้อได้ที่แมคโครนะฮะ ลาไปด้วยคำนี้นะครับช่วงนี้แล้วเดี๋ยวจะบอกพิกัดให้อยากกินเป็ดพะโล้อร่อยอร่อยระดับมิชลินห้าปีซ้อนนึกถึงร้านนี้เลยตั้งซุ่ยเฮง คุณผู้ชมครับอยากทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะไส้แก้วหรืออะไรเกี่ยวกับเป็ดพะโล้เนี่ยลองแวะมาร้านนี้เขามีการันตีด้วยมิชลินห้าปีซ้อนเลยนะครับชื่อร้านว่า
ตั้งซุ่ยเฮงโภชนาค่ะ
อยู่ตรงไหนจ๊ะ
อยู่ที่สเตเดียมวันนะคะ ถนนบรรทัดทองก่อนถึงแยกเจริญผลค่ะ
เปิดเวลา
สิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องเหมียวมากเลยนะครับเราก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเป็นสัญลักษณ์ของรายการว่าเรามาเยี่ยมแล้วนอกจากนั้นมีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์นะครับท่านใดสนใจสามารถซื้อได้ที่แมคโครนะครับวันนี้ขอบคุณร้านตั้งซุยเฮงมากเลยเดี๋ยวขอแอบติดสติ๊กเกอร์หน่อยนะฮะ
ได้เลยค่ะ
เผื่อพี่ตี๋อ้วนจะได้ดังๆนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทางช้อปปี้และ Lazada หรือ add ไลน์